สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พ่อควานได้ไปตัดหญ้ามาให้คุณยายจัสมินแล้วนะครับ เห็นจากพ่อพ่อแม่ ได้เติมน้ำมันไปตัดหญ้าให้กับคุณยายแล้วนะครับ เช้านี้นะครับ มันมีก้านหมากก้านพลูด้วยนะครับ คุณยายชอบนะครับ ก้านหมากก้านพลู เมตตาติดตามช่องพังยายจัสมินพังยายบัวทองด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ตอนยืนก่อนกลางวันนะครับ ขอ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 บคุณทุกๆคะแนนเลยนะครับ ที่เข้ามาเติมคะแนนให้คุณยายได้ทานกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้พ่อควานก็ได้ค่า น้ำมันรูดมาตัดหญ้าให้กับคุณยายแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ตอนเย็นตอนเย็นเจอกันนะครับให้ตาอุดหนุนผลไม้ให้กับคุณยายด้วยนะครับ ไลฟ์หกโมงเย็นนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ